เฮ้ยพี่บอลพี่บอลวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
วันนี้เหรอ
อ่า
สิบแปด
เฮ้ย ฮีโร่ใหม่มันจะเข้าวันที่สิบแปดใช่ไม่ใช่หรอวะเที่ยงคืนแล้วนี่หว่า
ไปดูดิ
ไหนดูดิ เฮ้ย
อะไร
เข้าจริงด้วย เฮ้ยเก้าสิบเก้าคูปองเอง
จัดเลย
เก้าสิบเก้าคูปองคูปองเรามีร้อยสิบห้า เหลือๆครับจัดเลยละกัน อืม โอ้โหได้มาแล้ว tachi ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่านไปก่อน ไป รีวิวกันเลย เฮ้ยมับยืมฟัน นี่ไงไปมาถึงเขาแรงว่ะ โอ้โหนั่นไงมาช็อตเดิมเลยแบบเดิมเป๊ะๆเลย แต่ไม่เหมือนเดิมตรงที่ไม่ตายนะเอาเนี่ย หวดเข้าไปเข้าไปฟันเฮ้ยช็อตนี้แหละ tachi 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 ได้หล่อแล้วเว้ยเย้ tachi ได้หล่อแล้ว สำหรับ tachi ในเกมนี้นะครับผมก็จัดเซตไอเทมไว้ประมาณนี้นะครับส่วน rune เนี่ยใช้เป็น rune แนะนำของแท้งนะครับ ส่วนพลังแฝงเนี่ยก็ใช้แนะนำที่มันมีอยู่แล้วเหมือนกัน เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ รวยมา อ่าเดี๋ยวค่อยจัดไอเทมก็ได้ออกรองเท้านี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโมทอส เหมือนเนียนอ่ะเฮ้ยนาย นายจะเดินดุ่มๆเข้าไปเอาไม่ได้นายจะเดินดุ่มๆเข้าไปเอาไม่ได้โอ้โห skill อย่างสั้นเลย เฮ้ยแต่เหมือน skill สวยๆแบบนี้น่าจะแรงนะ โอ้โหโคตรแรงเลยอวยไปก่อนเฮ้ยแต่ว่าแรงจริงนะเนี่ย ต้นเกมตีทีละร้อยแปดสิบกว่าเฮ้ยเล่นไม่ยากด้วยดูดู ดู โมทอสยังเหวอเฮ้ย นี่เลยดีกว่า อันนี้อาร์มเหรอไม่เอาอะ โบเคนไม่ออกหรอกออกอันนี้แทน ใส่ประมาณนี้แล้วกัน ไปไอเทมประมาณนี้น่าจะเล่นได้นะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเล่นแบบไหนดี ถ้าเล่นตามเขาจะรู้สึกแบบไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่ เล่นตามคนอื่นเขาอะ
น้ำมันคิวอ่ะ
ชึบโอ้โหฟันอย่างแรงอวยไปก่อนฮีโร่ใหม่ carry ตามหน่อยก็มา
มีหน้าไม่เห็นเรามันโซโล่แก๊กเลย
เหรอ โซโล่เลยเหรอ
อือฮึ
ตีชิวๆไปยังไงโมทอสก็ไม่กล้าเข้าอยู่แล้ว ออกมูลาไปเจาะโมทอสต้นเกมไปเลย โห skill แรงมากอ่ะใช้คลิปเร็วมากดูดิ นี่ตอนนี้ไม่ต้องออกตัดเลือดหรอกขี้เกียจออก เอาไปกิน เจ็บนะอุ้ยกวาดดาบไม่ทน เก็บตังค์ไปก่อน เนี่ย stack เก็บแค่สาม stack เอง อีกอย่างนะจะบอกว่า tachi มันไม่ได้ถือดาบนะเนี่ย มันถือเป็นคล้ายๆกรงเล็บอะ ไง ปุ๊บอ๋อ นี่ไอตัวมังกรน้อยเป็นระดับ epic นะคือเวลาเนี่ยเห็นทุกคนเห็น stack แบบว่าใต้ตีนไหมมันจะแบบว่า มันต้องตีฮีโร่เอ้ยเออนั่นแหละต้องตีฮีโร่แล้วก็ monster ระดับ epic นะ คิดว่า monster ระดับ epic น่าจะไม่ใช่พวก creep น่าจะแบบ พวก monster ป่าขึ้นไปอะไรเงี้ย พอเก็บ stack ครบ skill ก็จะเปลี่ยน ปุ๊บอ้าวไม่โดน เอ๊ว่าแล้วก็ลองไปตี monster ป่าตัวเล็กๆดีกว่า stack เพิ่มเปล่า
โอ้โดน shutdown เลยอ่ะ
อ๋อ monster นี่ไม่ใช่ระดับ epic นะ
เติมเออมาหน่อย
โอ้แต่จะว่าไปเล่นง่ายเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ยากเลยอะ stack อะไรวะเขาเรียก stack ความยากในการเล่นป่าวะมันเห็นเขาเขียนแบบเกือบเต็มหลอดเลย แต่ที่จริงก็ไม่ยากมากนะ คล้ายๆกับ อ่าคล้ายๆกับไบเลยอะ แต่จะดีกว่านิดหน่อย มันไบผสมอเลนไงไม่รู้ ulti แบบเป็นของอเลน skill หนึ่งเป็นของไบแต่มันพุ่งไม่ได้แค่นั้นเอง เฮ้ย เฮ้ยตาบาดหรือเปล่าเมื่อกี้ damage ดอกละพันนะ เฮ้ยเวอร์เกินฮัลโหล
ไม่เล่นกูอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปตี creep ใหม่ดิ damage ดอกละพันเลยเหรอ damage ดอกละพันจริงเปล่านะดูดิเฮ้ย โอ้โหขี้ขาวดอกละพันแปด สุดจัดเลยอะ เปิด ulti แล้วกันยิงว่ะแหว ตุ้ม เขาเจ็บนะ ว่าไปไม่น่าเข้าไปเปิด ulti นั่นเลย เขากำลังอย่างเชิงกันอยู่เลนเนี้ยเลนบนทำอะไรกันอะ
ในบนกดมันเลย
คิดผิดแล้วไปเคลียร์ creep เลนกลางอะ tachi เคลียร์ creep อย่างไวเด้อ กดเขาดีกว่าไม่ให้เขามาเคลียร์ creep ยังไงแบบนี้ไง เอ้าโอ้โหเดินผ่านเดินผ่านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ นี่คนทั้งคนยืนฟันเมื่อกี้เนี่ย เคยเห็น tachi ออกจากเกาะเป้า ถึงเขาจะตีเป็นถึง tachi เนี่ยจะตัวเป็นตัวตีที่แบบว่าเป็นสีขาวแต่ว่า สังเกตไหมว่าการตีธรรมดาเนี่ยมันจะตีเป็นธรรมดาเลยนะแบบไม่ได้มีขี้ขาวอะไรเลยนะ
โอ้ยกดไม่ทัน
ก็เลยคิดว่า ก็เลยคิดว่ายังต้องออกจากเกาะอยู่ น่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยมีนาแม่งลมอย่างโหดเลยวะ
น่าจะยังต้องออกจากเกาะอยู่ จริงเหรอ
ลมอย่างโหดอะลมได้เลยอะดูดิสกอร์อะ แม่งเดินลมอย่างโหดเฮ้ยเอาไอ้เอกกู
ไหนวะ เฮ้ยสกอร์แจ๋วจริง
นี่ให้เอกให้ยากูปั๊บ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 
โอ้ไม่ตาย
เกือบตายเองซะด้วย
ต้องไปเก็บงานละมั้งลองเดินไปดูดีกว่าเผื่อเก็บได้
อยู่บูป่ะ อ่า
เอา
บูโลงด้วย
เสร็จ บูเขาจะรอเสร็จอ่ะ เฮ้ยมับยืมฟัน นี่ไงตาย skill skill หนึ่งใช้คู่กับ skill สองได้นะตอนแบบว่าตอน stack ครบอ่ะ
แม่งหมดเลยปลาเนี่ย
<laughs> ไปเลยไปเลย เห็นเมื่อกี้ไหมแบบว่าตอนเราพุ่งเข้าไปอ่ะ คือเวลาเราใช้ skill หนึ่งใช่ไหมเอ้ยนั่นแหละใช้ skill หนึ่ง
อะไรมาถอดอะไรมาโมถอดอะไรมาโมถอดหาย
โอ้โหป้อมก็ตายไอ้ป้อมก็แตก
ก็ตาย
<laughs> ลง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น บอกตัวเองให้ใจเย็น เฮ้ยแต่ว่าเจ๋งดีนะแบบใช้ skill หนึ่งคู่กับ skill สองได้ จะได้แบบว่าตามฟันเขาได้เพราะว่าแบบเฮ้ย skill ค่อนข้างสั้นอะไรอย่างเงี้ย หลบได้โอ้โหเฮ้ยหลบได้อีก ฟัน มาดิ หวด
ไอ้มาทำอะไรเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย tachi ได้อีกปะสวย พอดีเลยอยากได้
หาแล้วหน้าตัวฉันเลย
โอ้ tachi เลือดน้อยจังช่วยด้วย ช่วย tachi ด้วยจ้า เออลาวิวลาวิวอะ
กดมันดี
ไปป้านกันดีกว่า
เล่นกลาง
tachi โอ้ถือว่าเป็นตัวเล่นแรงที่แบบว่าโคตรโกงเลยนะ กดแรงได้สบายเลยแหละ
ไหนก็ ไหนก็โดนแบนละ
เออเดี๋ยวโดนแบนบ่อย
<laughs>
ช่างเหอะ ถือว่าเป็นตัวที่โกงในระดับหนึ่งเลย เอ๊ะในตารางดอยเซอร์น่าจะเป็นระดับ เอส เอส เลยมั้งเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยแหละเนาะ
อืมทุกตัวอยู่ที่คนเล่นหมดเลย
นี่คนเล่นคนสารเซียแบบนี้ก็ต้องแบบว่าโอ้ระดับโคตรเอสอะนะโอ้ยชิบหายละนั่นไงโม้ไม่ทันขาดคำ อ๋อ
โอ้มาผมเยอะใจเย็น
เฮ้ยอุ้ยมีหน้าสุดจัดอ่ะเอาดิ โอ้โห มีหน้ายังมีหน้าตัวโอ้โหมีหน้าจะเรียกตัวเองว่าแทงเหอะขนาดนั้นแล้วอ่ะ
อืมดาวกระจาย
โอ้โหมีหน้าเป็นไงล่ะสุดจัดไหมคะเนี้ย
ที่บ้านมันใครไป
เฮ้ยให้ tachi มีบทบาทบ้างดิตัวใหม่นะตัวใหม่นะฮัลโหล
<laughs>
เฮ้ยตัวใหม่ไม่มีบทบาทอะไรเลยเหรอ จะว่าไปตังนำปะเนี่ยโอ้ตังตกอีกฮะ ไม่หล่อเลยไม่หล่อเท่เลย
เดินไล่หัวอีกอะ
อืม
เฮ้ยเยี่ยมตัว
มันก็ไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่าสู้ได้อะไรขนาดนั้น ก็แค่หนึ่งหนึ่งไว้อะ เออโรเมื่อกี้นี้ก็เอาไม่อยู่นะ
ใน solo queue นะ
อืมใช่เน้น solo queue แต่ถ้าเป็นแนวหมู่กว้างมันก็ต้องยืนกันแบบได้แบบหลายๆตัวก็ต้องยืนกันรวมๆอ่ะ ulti จะได้โดนทั่วๆอย่างเช่นแบบนี้ไง บับเขาให้ อุ้ยโอ้โหหนีไม่ทัน ใช่เป็นตัว late game ถ้าของยังไม่ค่อยมีก็เล่นไม่ค่อยได้เลย
โอ้กดย้ำเลยว่ะตอนเนี้ยโอ้ลมลมดีเกิน
ใช่ไหม ออฟดีออฟดี
<laughs>
ออฟแบบว่ากดเขาได้ไงเออ ใช่ไหมวะเนี่ย เฮ้ยเออโร่ว่าไงเดี๋ยว solo queue เออโร่ให้ดูถ้ามันไม่หนีก่อนนะนะ
เชื่อโซโล่เปล่า เออมีสามตัวเนี่ย เฮ้ย
ไงน่าเห็นไหมบอกแล้วถ้าไม่หนีอ่ะ ถ้าไม่หนีอ่ะโซโล่ได้
ไอ้นี่กูห้าวเกินโทษ
โอ้มีแต่คนกลัว tachi นี่เหรอ ตัวใหม่เราจากเปล่า
เดี๋ยวไม่มาเยอะเกิน
เอามาดิมาดิกลัวอะไรมัน
สี่ตัวสี่ตัว
ไม่กลัวหรอกเออโอ้กลัวก็ได้วะ
กลัวกลัวกลัว
กลัวก็ได้กลัวก็ได้กลัวก็ได้กลัวกลัวกลัว พอก่อนพอก่อน
สี่ตัวสี่ตัว
เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้วซานิดอ่ะวันนี้เพื่อนซานิดเอาไหมเล่าเพื่อนซานิดเอาไหมเล่าเพื่อนซานิดโอ้โหรับไปทุกตัวเลยอ่ะขอสักตัวเหอะ นั่นไงนั่นไงไม่ได้สักตัว
เก็บหมดตอนนี้เก็บหมด
โอ้พี่ซานิดเอ้ยให้ผมบ้าง ตัวใหม่นะให้มีบทบาทน้อย
เฮ้ย จับได้ยี่สวย แล้วกูดึงลงมาไหมเนี่ย
เฮ้ยตัวใหม่ไม่มีบทบาทอะไรเลยถอยดีกว่ากู โอ้ค่อนข้างแรง
หาก่อน
ถอยฟรี ถอยฟรี ถอยป้อมฟรีไป ชิวๆไปทำอะไรไม่ได้ก็ตีป้อมดิโอ้สกอร์อย่ากระซับเศร้าจัดเลย เอาดูดิ โอ้แม่ซับก็ยังสกอร์ช่วยเยอะกว่าอยู่ดีแหละ สกอร์บูดมากเลยตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยแต่ว่า skill หนึ่งนี่มันเหมือนจะดูดเลือดอยู่นะ อ๋อวิธีการเก็บ stack คือใช้ skill ใส่ creep ระดับ epic
โอเค
เอ้ยหรือว่าฟันธรรมดาก็ได้วะ อะไรล่ะเออร์โรฟันฟันฟันวิ่ง เงี้ยวอ้าวกลับมาจะไปเคลียร์ creep ซะหน่อยโห
ไปไปไปบอกเลย
เฮ้ยได้ kill แล้วหนึ่ง kill นะอือ
บอกเลย
tachi เล่นมาสิบนาทีแม่ได้ kill มาสาม kill เอง หัดไอเมดบ้างดิ เออนั่นแหละหัดไอเมดบ้าง นี่ โกงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ราคาก็สิบเก้าคูปองเองแนะนำให้ซื้อนะ ถ้าคิดว่าจะเล่นแบบว่าเร็วๆนี้ ถ้าคิดว่าแบบจะเล่นธรรมดาก็แนะนำให้ซื้อนะครับแต่ว่า ถ้า <laughs> จะเล่นแรงนี่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เดี๋ยวก็โดนแบนละ มับหลบได้ แน่แน่ เห็นไหมขนาดเออร์ยังไม่กล้าสู้นะต้นเกมโดนกดไปเยอะเลย
หาช็อตซื้อคิวครับช็อตซื้อคิว
ช็อต solo queue เหรอช็อตฟาดสวยๆแบบนี้มากกว่าเอาเฮ้ยฟาดอะไรแบบนี้เนี่ย ฟาดแบบนี้ต่างหากโอ้ไม่ทันละ เฮ้ย โอ้ไม่ได้สักช็อตเลย damage ทำใส่เขามั้งไหมเนี่ยเกมเราต้องออกของแบบนี้
โอ้ย
ไม่แนะนำให้ใครออกตามเด็ดขาด
โอ้เล่นเกมออกของนี้อะ
ถือว่าแรงอยู่นะ
แต่ได้อยู่
แล้วก็บางบางเปาะเลยแหละ
บ้าบอก
ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนแอปเปิลอะ ผิวนอกอาจจะดูแข็งแกร่งแต่กัดเข้าไปมันก็กรอบมันแหละ โอ้เป็นการเทียบที่ทุเรศมากเลย <laughs> เทียบกับแอปเปิล เอ้ยโอ tachi ไม่มีบทบาทอะไรเลยแค่มังกรยังตีไม่ตาย tachi ผู้ไร้บทบาท เอ้ยแฝงตัวอยู่ในเงามืดไงเขาเรียกว่าสนับสนุนอยู่ในเงามืดเออนี่แหละบทบาทกู
โอ้ครับ
เออประมาณนั้นแหละบทบาทของ tachi จ้า tachi มาแล้วจ้า เขาบอกว่าเป็นนินจาคนที่สี่มาจากอะไรว่าเมืองสายหมอกอะไรไม่ใช่เหรอ โอ้โหแรงว่ะแรงว่ะมาถึงเขาว่าแรงว่ะ โอ้โหนั่นไงมาช็อตเดิมเลยแบบเดิมเป๊ะๆเลยแต่ไม่เหมือนเดิมตรงที่ไม่ตายนะเออ หวดเข้าไปเข้าไปฟันเอ้ยช็อตนี้แหละ tachi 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 ได้หล่อแล้วเว้ยเย้ tachi ได้หล่อแล้ว
คือจะแบล็ค
อ่ะ
จะไปหลังกลาง
tachi ได้หล่อแล้ว
skill ใครเป็น skill ใครบ้างเมื่อกี้
เฮ้ยหมับเขาให้หลบได้โอ้โห
นี่ตัว skill ใครพระไม่เป็นไร
tachi หล่อจัดเลยว่ะ เฮ้ยช็อตเมื่อกี้ tachi หล่ออยู่โอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
อืม อืม อ๋อ tachi นี่เอาไปเล่นสามสามหรือว่าเล่นธรรมดานี่เก่งอยู่นะ เล่นแรงไม่เก่งเท่าไหร่เพราะไม่ได้เล่น
เลย
ขอย้ำอีกทีว่าไม่ได้เล่น เฮ้ยยังตีป้อมนี่กำลังมันเลยอะไรเนี่ยมับเขาให้ฟัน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 อุ้ยชิบหายละ
มากันหลังเธออะไรกัน
เขามากันทั้งอำเภอยืนวาบตอนนานะรู้ไหม ยืนวาบยามเขาแป๊บดิ กลับละบ๊ายบาย ไหวปะ
ไม่ไหวหรอก
<laughs> นึกว่าจะไหวโถ อะไรวะ เฮ้ยไม่ดู tachi พูดนี่ตัวอย่างอ่ะ โอ้ตายน้อยนะ ตายน้อยแต่ช่วยเพื่อนน้อยมากเหมือนกัน คลิปกล้ามโตมาแล้ว
ตายหกเลยว่ะอัดคลิปมันแน่กู
โอ้โหมีหน้ามีหน้าไล่ต้อนฟาร์มเขาซิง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 สวกเฮ้ย ปับอุ้ยหลบได้ว่ะ
สาม
ปับปึ๊บ
แปด
ไม่ไม่รอด tachi ผู้นี้หรอก ฮ่านินจาแห่งสายหมอกว้าวายเข้ามาแล้ว นินจาสายหมอกก็ mage เหมือนกันนะชิบหาย
โอ้เดี๋ยวเซียนยิ่งแข็งมากเลย
damage รุนแรงอยู่
อืม
ถึงจะเป็น mage ที่แบบ ไงอะซีซีแน่นแต่ก็ดา damage นี่ก็แน่นไปตามซีซีเลยอะ เดี๋ยวเปิด dark ให้เองจ้า tachi แข็งแกร่งโอ้โหแข็งแกร่งมาก dark จะตีตาย
มาว่าสิ มาล้างจ้า
อย่าจริงจริงจริงสุบสุบ
ล้างเลย
ละโอ้โหเดี๋ยวว่ารัดได้เหอะ โอ้
อย่างชอบเลยว่ะ คนตีนคนตีนตัวใหม่
ให้มีบทบาทบ้าง โอ้นึกว่าจะตีคลิปไม่ตายแล้ว ไอ้วันเปิดเลย
ตาย
หนึ่งห้าไปเลยแล้ววะ
ไม่ได้เปิดแล้วยังเรียกว่า
<laughs> หนึ่งห้ามาแล้วโอ้จ้า โอ้ damage ขาวกูไม่เข้าเขาเลย ไม่ไม่สะเทือนผิวหนังเขาเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห มาดิมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยเออเออมีบทบาทแล้วเว้ยกูเออเออเฮ้ยเอาฟันไปดิโอ้โหฟันช้าชิบหายเลย จะง้างอะไรนานขนาดนั้นเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เขาเป็นตัวใหม่โอ้โคตรแรงเลยครับ เฮ้ยโดดฟันแบบเท่ๆ นี่อ๋อเอฟเฟกต์อลังการดูโล่ซะก่อน
โอ้ดูดูรอ ไม่ฆ่าตัวพอ
อย่างน้อย tachi ก็มีบทบาทตอนท้ายแล้วล่ะ
เออจะเข้าไปเปิดเขาแต่เสือกตายเอง
อืม
ไม่แก๊กดึงไปตายแล้ว
ต้องโชว์แบบว่า item rune พลังแฝงไหมเพราะแบบว่าเวลาเล่นมาก็ดูแต่ rune rune <laughs> นี่ก็ใช้ rune ที่แบบเขาจัดมาให้ ไปให้ดูแต่ item แล้วกัน
เออคะแนนอันดับที่ห้า
ก็ขอขอบคุณคนที่ดูมาจนจบคลิปกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะเล่นตัวอะไรตำแหน่งไหน ก็สามารถติดตามรอรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อะฮีฮีฮี